ต่อกันได้เลยกับสาวนิวนรินรัตน์จากปทุมธานี
นี่บางแล้วใช่ไหมหุ่น
นี่บางแล้วครับผม
บางแล้วนะคะ
ครับผมบางแล้วใกล้จะแตกแล้วครับผม <laughs> อ่ะเมื่อกี้นี้เพื่อนๆมีพลาดกันไปบ้างวันนี้เตรียมตัวพร้อม
เขาพลาดไปบ้างแต่หนูจะพลาดไปเยอะเลยค่ะ
เมื่อกี้อยู่ข้างล่าง
สิ
ทำอะไรอยู่
อ่ะ
เมื่อกี้ก็เต้นตามค่ะ <laughs> ยังไม่หายเหนื่อยค่ะ
ทบทวนนิดนึงทำอะไรอยู่ที่ไหนตอนนี้
ก็ตอนนี้เรียนอยู่ค่ะอยู่ที่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ค่ะ
อายุ
อายุสิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปีอยู่ชั้น
ชั้นม ห้าค่ะ
นะฮะเด็กม ห้าแล้วรับร้องเพลงที่ไหนบ้าง
ก็รับร้องเพลงทั่วไปเลยค่ะ
โดยเฉพาะที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ
มีวงดนตรีที่โรงเรียนนะฮะ
มีวงดนตรีที่โรงเรียนค่ะแล้วก็ตอนนี้หนูก็ร้องอยู่กับวงปี่พาทย์ด้วยค่ะชื่อว่าวงปี่พาทย์ไพเราะบรรเลง
ติดต่อน้องได้ที่
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหนูนะคะนรินทร์รัตน์สมพงษ์เป็นภาษาไทยค่ะแล้วก็เบอร์นะคะศูนย์ หก สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก ศูนย์ สองค่ะ
สู้เพื่อนด้วยเพลง
คิดถึงทุ่งลุยลายค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงสาวๆข้างเวทีได้ไหมคะ ชา ฮึ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดทอดเด็กกองฟางคิดทอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันเพลงอยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงพี่พายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยว อายุกรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปรี้ยวใจตัวเองแดนเซอร์ไอ้ตู้ไอ้ใจคิดถึงไอ้น้องเอวมาถ้าว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอาเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอาเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแต่ทุกลุยละ เพื่อเมืองกรุงเต็มทนเชื่อว่าคนลวงคนเมืองหลวงเลยจ้า อยากจะกลับบ้านนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีชายใดจะฟังใจอยู่มัน ไม่มีชายใดจะฟังใจอยู่มันคิดทอดเดอีสานคิดทอดดอกจานทุ่งลุย ลาย ชา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอยาดมหน่อยได้ไหมคะ
ที่จะ
หมดแรงไหมเนี่ย
กลัวจะขาดใจตายไปก่อน อันเนี้ยเขาเรียกว่าสู้สุดตัวหมูไม่กลัวน้ำร้อน สุดจริงๆ
คะพ่อ
โอ้โห
โอ้ยขึ้นมาแรกๆในพลังวังชามาจากไหนไม่รู้ โอ้โหอะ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 ไอพอไปกลางๆเพลงเสียงมันชักอ่อนลงอ่อนลง แต่ก็นิดหน่อยนะลูกไม่ได้เสียหายอะไรมากหรอกสำหรับพ่อให้คะแนนหนูอยู่แล้ว แต่ดูเจเจสองคนเนี่ยเขาว่าไงยังไม่รู้ ก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
หนูร้องเพลงแล้วทำให้พี่ขำด้วยนะคะ และที่เหนื่อยขึ้นไปในเต้นเพลงของคนอื่นใช่ไหม ถึงเวลาขึ้นไปร้องเพลงตัวเองเหนื่อยหอบ แต่ก็สนุกสนานค่ะ เสียงดีค่ะ เอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังจะแอบเชียร์แล้วก็กำลังจะพูดเชียร์ว่าทำไมอ่ะนักร้องถ้าเจ้าเนื้อแล้วมันมีปัญหาตรงไหน ถ้าเราร้องดี
ไม่มีปัญหาเลยค่ะหนู
แต่ตอนนี้มันคือมันมีปัญหาตรงที่เต้นเนี่ย เต้นแล้วเหนื่อยเนี่ยโอ้โหอยากเห็นในรอบต่อไปเป็นกำลังใจและสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องนิว
ค่ะ
น่ารักมากเลยลูก น่ารักมาก คือใช้สรีระร่างกายของเราที่มีอยู่เนี่ย entertain ได้ แล้วหนูร้องเพลงดีนะ เมื่อกี้ power ก็ดีเหมือนเหมือนพ่อไวยพจน์บอกอะหนู entertain สุดยอดจากกำลังดี รู้จักรู้จักมุมรู้จักอะไรเงี้ยสุดยอดครับ
เท่าที่มองดูนะ เมื่อกี้ได้สัมผัสเอวเขาไปหลายรอบ
ครับ
บอกได้เลยว่าหนูเนี่ยเอวดี เอวไวเอวหนูใช้ได้ หนูเอาหัวใจไปเลย
เอาละมีเวลาให้น้องกล่าวคำที่อยู่ในใจ
ฝากเป็นกำลัง